นี่ครับวัดโขงเจียมก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ เป็นวัดที่อยู่มานานแล้วนะครับ อยู่คู่สถานที่แห่งนี้นะครับ โขงเจียมนะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ นะครับจะพบศาลาแรกนะครับ ศาลาโขงเจียมนะครับ แล้วก็หอระฆังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับ ก็จะเป็นศาลาทรงไทยสมัยเก่านะครับ นี่ครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายมือเป็นแม่น้ำโขงนะครับ